สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปเซอร์วิสเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก น้ำหล่อเย็น กรองอากาศ กรองน้ำมันเครื่องให้กับรถ Honda ซี บี สามร้อย อาร์ คันนี้นะครับ คันนี้เป็นลูกค้าจังหวัดพะเยานะครับ อยู่อำเภอปงนะครับ ซื้อเงินสดนะครับ พรุ่งนี้ก็จะนำรถไปโอนให้ลูกค้านะครับ แต่คืนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเซอร์วิสอ่าทั้ง สี่ห้า อย่างให้ลูกค้าก่อนส่งมอบรถนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ อันนี้คือกรองที่เราจะเปลี่ยนออกให้ลูกค้านะครับ อันนี้เป็นกรองตัวใหม่นะ ดูสภาพ นี่คือกรองตัวใหม่นะครับ เปลี่ยนให้ลูกค้าไม่มีการโกหกนะครับ ร้านเล็กๆนะครับ แต่ใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ เปลี่ยนทิ้งไปเลย เปลี่ยนทิ้งไปใส่อันใหม่ให้ลูกค้าไปเลยนะครับ อ่ามาดูนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันเบรกของคันนี้นะ อ่า เจ้าของบอกว่าเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ดูดูดูน้ำมันเบรกที่รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับ จริงๆน้ำมันเบรกนี่คือเขาจะเปลี่ยนถ่ายให้เลยนะ มีอยู่ใน อ่ากำหนดอยู่ในระยะนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูตรงนั้นก่อนนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเขาเปลี่ยนมาจริง แต่เขาเปลี่ยนมาตอนไหนนี่แหละ อ่า รถที่มี เอ บี เอส นะครับ ควรเปลี่ยนควรเช็คนะครับ หนึ่งปีเช็คครั้งหนึ่ง แต่จริงๆ หกเดือนด้วยซ้ำนะ เขาจะเช็ค จริงๆอะค่าใช้จ่ายมันเยอะกว่าที่เราขับขับอยู่นะครับ ด้วยความเป็นจริงนะครับ ค่าใช้จ่ายบิ๊กไบค์เนี่ยเยอะมาก ถ้าให้ตรงเป๊ะๆเลยนะ เดี๋ยวเราลองเช็คข้างหลังด้วยนะครับ ถอดข้างหลังมาดูด้วยนะ ไหนๆก็ อันนี้ละ หยุดกล้องละ ฝนตกด้วยนะ <laughs> ผมเอาเบ็ดเล็ก ไป ไปเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาเหนือคือกล่องเบ็ดนะครับ ก็ไปปักประมาณสิบห้าหลัง ตอนนี้ได้มา ห้าตัวละ เดี๋ยวจะทำคลิปของเบ็ดด้วยนะ <laughs> ได้มาห้าตัวดุกล้วนๆ ใส่ได้สักห้าหลัง ปลาหลังแรกกินอีกแล้ว อ่า มาดูครับ อันนี้ก็ยังใส่อยู่นะโหถ้าเจอของยามาฮ่านี่คือแบบดำบึดเลยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาไล่น้ำมันเบรกกันนะ นี่ ดูน้ำมันเบรกที่ที่เราฝัดออกมานะ ดูสภาพสีนะ ก็นี่คือ ฝัดชิ่งอันเก่าออกเอาอันใหม่ใส่แทนเลยนะทั้งระบบ ก็คันนี้เสร็จสิ้นแล้วนะโอเค เดี๋ยวปิดฝาแป๊บหนึ่งนะพรุ่งนี้เอารถคันนี้ไปโอนกันนะครับ โอเคครับสำหรับคันนี้ก็เซอร์วิสเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นำรถไปโอนให้ลูกค้านะครับ นี่เดี๋ยวพามาชมเลขไมล์กันนะครับ ตอนนี้ผมเซอร์วิสให้ไปตอน สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบ เราเซอร์วิสอีกทีตอน สามหมื่น ก็ได้อืม สามหมื่น ก็ได้เพราะว่ามันเกิน อ่า สามพัน โลเพราะตอนนี้ผมใช้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยให้นะครับ พอดีคัตตอน power one หมด หรือกระป๋องเดียว แล้วก็เลยใช้สังเคราะห์ร้อยที่ไว้ใส่ตัว สี่ร้อยซีซี หกร้อยซีซี อย่างเงี้ยให้นะฮะ อ่า ก็ไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหาครับ มันดึกแล้วด้วยนะ <laughs> ไปซื้อที่ไหนไม่ได้ละแต่ใส่ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่ามันเป็น สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ ก็คันนี้มันก็วิ่งมาเยอะพอสมควรละ วิ่งมาสอง สองหมื่นกว่าโลละ สองหมื่นห้าพัน ละอืม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวตัดต่อคลิปให้เห็นทั้งหมดไม่มีการตัดออกจะจะเพิ่มความเร็วขึ้นเฉยๆนะครับโอเคครับลากันไปก่อนครับสำหรับคลิป ซี บี สามร้อย อาร์ เซอร์วิสใหญ่ให้ลูกค้าจังหวัดพะเยาอำเภอปงไปก่อนครับบ๊ายบาย